สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูปลาหมึกผัดไข่เค็มครับทำไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับ ก็จะมีน้ำพริกเผานะครับ ตามด้วยไข่แดงเค็มครับ ต้นหอมหั่นท่อนครับ หอมหัวใหญ่พริกชี้ฟ้าแดงครับ แล้วก็ปลาหมึกครับ แล้วก็หั่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ อันดับแรกเราจะนำไข่แดงนะครับมาบี้แบบนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะสะดวกในการผัดนะครับ พอเราบดจนไข่แดงละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยน้ำเปล่าครับ สองช้อนโต๊ะครับ ต่อไปเราก็จะมาปรุงรสชาติกันเลยนะครับ อย่างแรกที่ผมจะใส่ลงไปก็จะเป็นพริกเผาครับ ใส่ลงไปสักเล็กน้อยครับ ซอส ซอสหอยครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวสักครึ่งช้อนโต๊ะครับ อันนี้เราไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยนะครับ ด้วยความที่น้ำพริกเผามันมีความหวานอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองชิมดูได้นะครับ ปรุงรสชาติเสร็จเรียบร้อยเรามาตั้งกระทะเริ่มผัดกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ผัดนำกระเทียมลงไปผัดให้เหลืองหอมเลยครับ พอกระเทียมของเราได้ที่แล้วตามด้วยน้ำซอสที่เราปรุงไว้ครับ ผัดพอหอมสักเล็กน้อยในขั้นตอนต่อไปเราก็นำหอมหัวใหญ่แล้วก็พริกที่เราหั่นไว้นะครับใส่ลงไปได้เลยครับ ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็นำปลาหมึกลงมาผัดต่อได้เลยครับ ปลาหมึกเราจะใส่ทีหลังนะครับ เพราะว่าปลาหมึกมีความสุกง่ายนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้เราก็ผัดแค่พอปลาหมึกสุกแล้วเราก็โรยด้วยต้นหอมหั่นท่อนได้เลยนะครับ นี่นะครับผัดไป เช็คดูนะครับ พอปลาหมึกของเราสุกได้ที่แล้วเราก็เตรียม ต้นหอมนะครับที่เราหั่นท่อนไว้ มาโรยได้เลยครับ ปลาหมึกของเราสุกได้ที่แล้วนะครับโรยต้นหอมหั่นท่อนลงไปได้เลยนะครับเราจะผัดกลบไปนะครับสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆทำไม่ยากเลยจากนั้นเราก็ไปจัดเสิร์ฟลงจานได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเมนูผัดปลาหมึกไข่เค็มนะครับทำไม่ยากเลยนะครับง่ายมากๆรสชาติที่เราได้นะครับกลมกล่อมแล้วก็หอมไข่เค็มมากๆนะครับความหวานของเราไม่ต้องเติมเยอะเลยนะครับด้วยความที่พริกเผาของเรามีความหวานอยู่แล้วโอเคครับก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ